สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางอังกฤษนะครับ ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 30 นะครับสำหรับอังกฤษเพิ่งเปิดตลาดเป็นรอบแรกนะครับสำหรับอังกฤษเพิ่งเปิดตลาดเพราะเมื่อวานนี้หยุดนะครับ ก็เป็นรอบแรกยังไงรับชมรับฟังอย่างเดียวก็ได้ครับหรือถ้าตามเบาๆก่อนนะครับสำหรับอังกฤษเปิดที่ลบครับ 04982 ครับ ตอนที่ผมคิดเขาขึ้นบวกนะครับ แต่บวกไม่เยอะ บวกอยู่แค่ 40-50 จุดนะครับ ถ้าเขาลงลบเหมือนเดิมเบาๆครับ เพราะผมคิดเวลาที่ผมคิดเขาอยู่บวกแล้วกันนะครับ โอเคครับ วันนี้เด่นสุด0ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง0หน้ามีหน้ามาครับ วิ่งบนรุ่นล่าง0หน้ามีหน้ามา ขอดูแป๊บนึงนะครับ เจอแล้ว 0069 ครับ ฝากไว้ครับ ถ้าชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ 0069 5019 6029 มัดศูนย์เข้าไปครับ มัดศูนย์เข้าไป 3ตัวก็จะเป็นตอง0 0 0 0 5 0 0 5 5 0 6 0 0 6 6 0 6 9 0 1 9 แล้วก็ 0 2 9 ครับ อังกฤษได้ประมาณนี้นะครับ แล้วมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวผมช่วยลุ้นในความฝันครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ วางแผนการได้ดีดีๆครับ เดี๋ยวเจออีกทีก็เยอรมันครับ สวัสดีครับผม